มาครับทุกคนกับรถเข้าใหม่วันนี้นะครับ MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ ปี 2018 คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ และไมล์แค่ 70,000 กว่าโลนะครับ สวยๆนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ ได้ไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวโปรเจคเตอร์นะครับ LED มีตัวฉีดไฟหน้าด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับข้างหน้าทั้งหมด 6 จุดนะครับ เยอะแยะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ออกมารูปทรงแบบได้โฉบเฉี่ยวเหลือเกินนะครับสำหรับ Pajero นะครับโฉมนี้นะครับมาพร้อมกับล้ออลอยนะครับจากโรงงานขนาด 18 กระจกมองข้างนะครับจะเป็นโครเมียมและก็มี ไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับ มือจับเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับแบบ keyless go ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูภายใน ภายในจะเป็นโทนสีดำเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ นี่นะครับลูกค้าครับมีจอมาให้นะครับ กล้องถอยแล้วก็มี navigator นะครับพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ paddle shift นะครับมาพร้อมกับอัตราทดเกียร์ 8 จังหวะ นะครับ ให้ดูข้างหลังนิดนึง ใหม่มาก และมีตัวชาร์จไฟด้วยนะครับ มีจอมีแอร์ราวไม่ต้องแย่งกันนะครับ รถคันนี้สวยๆ ในราคา 739,000 บาท นะครับ 739,000 บาท แล้วก็มาพร้อมกับนะครับ ตัวนี้นะไปทำมา ปกติรุ่นนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่นี่ลูกค้าไปใส่เพิ่มมานะครับ เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่นะครับสะดวกสบายเบาะแถวที่ 3 เวลาพับลงก็สามารถวางของได้นะครับ แล้วก็พับแล้วมันก็จะสนิทนะครับท่านลูกค้าครับ ข้างหลังนะครับ กว้างขวางนะ และก็มาพร้อมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ สภาพเดิม 100% จากโรงงานนะครับ สีเดิมๆสีบางๆนะครับ รับประกันบอดี้ตัวถังนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแตงโมคาไม่เล่นแน่นอนครับท่านลูกค้าครับ และดูนะครับฝั่งคนขับเบาะยังตึงเปรี้ยนะครับ ไม่รู้ว่ายืนขับหรือเปล่านะครับ เบาะจริงๆต้องนั่งขับนะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึง ตื่นเต้นมากนะครับกับห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับท่านลูกค้าครับ ไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับ ห้องเครื่องต้องสะอาดสะอ้านแบบนี้ เครื่องแห้งๆน็อตทุกตัวนะครับ เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ ตะคงตะเข็บมอกงมอกออยู่ครบนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่อง 70,000 กว่าโลนะครับ ท่านลูกค้าครับ ในราคา 839,000 บาท ปี 2018 2.4 GT Premium ท็อปขับ 2 ไม่แพงเลยครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เดือนละประมาณ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทนะครับ ใครสนใจแวะมาดูได้นะครับที่ร้านแตงโมคาร์นะครับ วันนี้ผมนะครับหนึ่งแตงโมคาร์ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ